สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับผม Dong Diy Shop นะครับ มื้อนี้ก็สิพาเบิ่งเครื่องกลึงเฮ็ดเองครับ เครื่องกลึงทำเองครับ เครื่องกลึงบ้านๆครับ นี่ก็จะเป็นหัวจับขนาดห้านิ้วครับ นี่ก็เป็นตลับลูกปืนครับ นี่ก็จะเป็นโมเล่ครับ โมเล่สายพานครับ ระบบสายพานครับ ส่งกำลังมาจากมอเตอร์ครับ มอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์เก่าครับ ยังบ่ทันได้มีเงินซื้อใหม่ครับ นี่ก็จะเป็นป้อมมีดนะครับ ป้อมมีดทำเองครับ แกนสไลด์นะครับ แกนเลื่อนครับ เป็นแกนเลื่อนครับ นี่ก็จะเป็นรางสไลด์ครับ สั่งมาจาก Lazada ครับ ข้างล่างก็ประมาณนี้ครับ ก็ได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ยังบ่ทันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะติดเครื่องให้เบิ่งครับ ก็ยังบ่นิ่งปานใดนะครับ ตอนนี้ยังบ่ยังบ่ทันได้นิ่งปานใดครับ คลิปนี้ผมก็บ่ได้กลึงให้เบิ่งนะครับ เพราะว่ามันบ่มีคนจับกล้องให้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมากลึงให้เบิ่งนะครับ ก็ลงไปเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่อยากเฮ็ดครับ สามารถสอบถามได้ครับ คอมเมนต์มาสอบถามได้นะครับ ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ